สวนกระแสเศรษฐกิจว่าที่เด้อ
ครับมื้อนี้ มาตลาดอำเภอบ้านผือนะครับ ร้านนี้เพิ่นมีก๋วยเตี๋ยวราคาถูกนะครับ ก๋วยเตี๋ยวราคาถูกนี่ครับป้ายเพิ่น ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเนื้อเปื่อยอย่างดีค่ะ
เอ่อเนื้อเปื่อยอย่างดีเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นเจ้าของร้านอยู่ อ่าตรงกันข้ามกับสีไทยใหม่นะครับบริษัทสีไทยใหม่ บ้านผือนะครับ นี่แวะมาซื้อลาบน้ำเพิ่น ลาบขมต้มฮ้อนแม่ค้าใจดีนะครับ
แม่ค้าใจดี
ครับ ข้ามาแวะมาชมมาซื้อลาบ
ถ้าจะเลือดจากหน่อยปะ
บ่บ่ใช่หรอกครับบ่บ่ใช่หรอก
ไม่ใช่หรอ
นี่ครับ แวะลงสีสีไทยใหม่นะครับเนาะ เพื่อได้มาแวะมาแวะเพิ่นนะครับเด้อ สีไทยใหม่ ลาบมีต้ม ร้านของเพิ่นก็ได้
ร้านย้อยนี่ละครับนาลุงนี่ละ
ร้านย้อยตะกี้เพิ่นเป็นร้านเอ่อ ยายโลดครับกับบ้านเดียวกันกับผมบ้านผมนะครับ ยายยายโลดก็เป็นแม่ป้าผมครับ
อ๋อ
อ่าแต่ก้าวแต่ก่อน นี่เพิ่นมาอยู่แทนของยายโลดนะครับ เพิ่นมาขายลาบขายก้อยขายก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวราคาถูกๆครับมาซิมลองเบิ่งนะครับเด้อแซ่บส่ำใดก็ได้ ผมก็บ่รับประกันให้แต่ว่ามาซิมเอา ผมก็บ่ทันได้ซิมเทื่อ <laughs> แต่ว่าหา
ผมก็ยังพันในซิม
หาหาบ่มีอีกแล้วล่ะครับ ขนาดประหยัดนะครับผู้บ่มีเงินก็สิได้กิน นะครับร้านแพงๆทางในเพิ่นก็ สามสิบสี่สิบบาทนะครับพี่น้อง
ตามนั่นล่ะพี่น้อง
<laughs> ซิมเบิ่งอาหารร้านของเพิ่นนะครับเนาะ มาแวะมาชม ต้มลาบก้อย โย้ยนะครับ โย้ยก็มี นะครับเป็นตาแซ่บนะครับเนาะ โย้ยหมูครับ
มีหมูมีไก่ค่ะ
อ่ะอันนี้ไม่ยังไม่ขาด
อันนี้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อ๋อ มีกระเทียม พัดลมพัดกล่องกัน
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ ครับกลับบ้านนะครับบัดนี้
กลับบ้านแล้วค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดี